สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อตำหมวดสัวเด้อหมวดสัวหมวดสัวตำบายบาย มาลงมามามาแม่งมา
ผมงุมสวรรค์ตก
ฮะสบายดีพี่น้อง
จะงับไปลูกยายอันนี้
ตำหมวดสัวคืออยากกินสม ไปซื้อทางแบงหันนางไก่ เพิ่งเราไปกินเนอะคืออยากสมมานี่มาเด้อมาเด้อลูกหลานเด้อกินน้ำยายแม่เด้อ มาแต่แม่
บายดีพี่น้อง
เอ้าพ้นเลยนี่ห่อนแท้ห่อนว่ะ มาลูกมา มากินนี่แม่บอกละ เขตหมูนี่เจ้าคือหมักแค่นี้มาแม่มาแม่มายำก๊อบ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 มา มา35,000ตำมั่ว ให้เพื่อนได้ตัวบางๆนะยำสบาย
นอนทั้งก็ตื่นทั้งแม่ทั้งลูก
มาเขานอนตื่น เผาเอาลูก
เผาทั้งลูกพี่น้อง
หาเลิกเฮียนอย่างเมื่อบัดเดียวก็กลับไปกลับมามันไกล
ช่วงนี้เฮา มาอยากตำอีก ช่วงหนึ่งเป็นเดือนบ่อยากตำ
เดี๋ยวนี้อยากตำบ่ดินฮะ คอยห้าก็มากินนี่ ตำมั่ว อยากได้มื้อนี้ซื้อตำมั่วมาสู่กินก่อนเอา
น้ำจะหิวมาอยู่
อยู่ว่า
เปิดถึงมา
กินกันนะ อะไรกินบ่เอ้ามากินน้ำบ่เอ้า บ่ได้เฮ็ดได้บ่ได้ให้เขาเจ้าเฮ็ดเผ็ดได้ บ่เอาเผ็ดป่ะธรรมดามาใช้ได้เนาะขายกระเป๋า
ใครพายกระเป๋า
<laughs> อีจ้อย
มาจะบ้านผัก
มันนี่คือพี่ได้ตัดพื้นเผาถ่านมัน
มันจะเห็นเป็นบ่ล่ะ
เออมันเขาถามใครเธอละสองสอบสามสอบแล้วเขามาเดี๋ยวนี้มืออื่นมาขอดขายอ่ะ
อืม
ว่ามันขายสี่สอบ สอบ30,000สอบปูน ไม่ส่งให้อีหน่าสี่สอบ
อืม
อีหน่าเถอะ
กับ30,000อะไร
อืม
กับปูนนะ
อืม สอบ30
ก็บ่น้อยแต่เนาะแม่เนาะ
ฉันตำหน่อยเลยเนาะ35,000
ว่าข้าวปุ้นก็โล15,000กีบ
อืม
โคตรแท้
มันแต่มันเครือก็ถือ
ยามนี้มีแต่อันคือ
อืม มันเครือ10,000กับอะไร เต็มหูหิว มันแตงกระทง10,000ใช้นี่ผัดแสะผัดแพงเถอะ ธรรมดา6-20,000เนาะ
คุกเขาได้ไหมเนี่ย
35ห่อนเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ
ตำกินเองเหรอ
ไม่ย่อยเธอยัง
ถั่วหมักแตงก็มี ถือมาไว้ หมดใส่
ทำเองก็แซ่บเลย
ดอกมาดอก
อืม แล้วก็พูดมา ทำเอง โอ้เผ็ดบ่ อันนี้แม่เอาให้เลยดิค่ะ จะกินตัวนี้บ่ กินทันดอก ทางห้องซึ่งบ้านอื่นบ่ คำแล้วก็มาหอดบ้านเฮาได้บัดนี้ ว่าแล้วผ้าเลื่อมอยู่
ตกไปจากบ้านข่อย
ผ้าเลื่อมอยู่พุ่น ไปแล้วมาตกอยู่ที่
เกือบอีลุงข่อยซักไว้หอยในหัวฮะเปียกแล้ว
โทรบอกโอนน้อยได้กู้ให้ มันอยู่เฮือน คันฝนตกค่ะ โทรบอกว่าค่ะ
ดีนะจะนอนเว้น
นอนกระตุก
โทรให้อินแลนไปเนาะ
อืม อินอยู่เฮือนหรอปะ
อยู่
ไม่บอกอินก็ได้
มันอยากซ่าแล้วเดี๋ยวนี้มันหนัก อ้วนหลาย มันเสื่อมแล้ว มันบ่ว่องบ่ไวคือแต่ก่อนเลยไร
เว้ยคอยนะก็ลูกเอ้ยกระพุบกระพับ ฮอดแม่มอนก็ฮอดเฮ้ยย่อยเฮ้ยยัง ตัวบริเพชรก็คือว่าเพชร อ่ะกินกิน กูหมักฮะ
บ่วงล็อกสุด
บไดเอาบ่วงมา ก็จะกินจะได้ถั่วดิน มัน บุกินบ่ตัวขาวๆนะ
อิ่มเบิดมือแล้วมาเนี่ยเนาะ ก้าวมาท้องสียอดนั่นหนึ่งพาหาแนวมาให้กิน
กินมันมือแล้วนะหลักละ กินมือแล้วยายหาเนี่ยมาให้กิน ฮอนดอกก็กินอันโดโด้ก็กินหลายอันเลย ข้าวจีก็กินแหละ จีใส่นมก็ได้
ยังบ่จีฮะให้เลือกก้อนหนึ่ง
โอ้ยหมดเลยเด้
ไม่ยังนะ
อ่ะอีลุงก็ก้อนหนึ่งใบน้อยก็ก้อนหนึ่ง แม่ก็ก้อนหนึ่ง
โหเขายังไม่กินเลย
เห็นได้จ้ะ เขาก็ยังไม่ได้กินเลย กินข้าวจีปาเต้น่ะก่อนก็ได้ บ่อยู่เด้อบ่อยู่เด้อ มันว่ามีเนาะข้าวจีแบบกรอบๆเอาไว้คือตะกี้นะ
เนาะหอนๆนะแม่
ห่อนๆนะคนเลยจะกินเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้นะมีแต่ข้าวจีอันอ่อนๆนุ่มๆมาเลยนะคนเลยบ่มัก
บ่ มันอยู่อีนะมันคือจักหรอก กินยังไง มันฮ้อน
มันขายยามมื้อแลงข้าวจีห่อนใส่นม มียามมื้อแลงนะตลาดแรงเห็นอยู่ ก่อน20,000 25,000ใส่นม ก่อนที่หาก็มี
ไปซื้อเตาคนบุละ
มันขายเปล่ามันบอกเขาขายใส่นมแล้วก็เอาคุ้มทอง
กระทางห้องเฮือนอีดำเลย
เอาข้าวจี ไปทางนั้นแหละแต่เก่า เขายังเห็ดอยู่บ่
ไปสิจัก
เขาไปเห็นผู้เจ้ามันขายแต่เก่าผู้เจ้ามันนางขายเองนางใจผัวมันเห็ด
บอกว่าเขาสิถิ่มอาชีพเขา
เขาไปเห็นมันล่ะ นั่นผู้ใหม่เห็ดนะเดี๋ยวนี้ผู้ใหม่แล้วตัวนั้นนะ บ่มีแล้ว
มันมีเขาจะเอาเขาจีมาจะขายไหม
เขาเห็ดผู้ใหม่เห็ด เห็ดจะบงใหม่ บ่มีเลยนะคุมทอง บ่กินบ้าง
ไปถิ่มอาชีพเขา
โอ้ยยังจะไปแห่นะทงมัน ดีโดดีเด้นี่อยู่
เห็นไหมน้ำเย็นนะ
มันหมดเลยนะอด
จะเอามายังบอกกับเธอนี่บ่
อ่ะลูก มันก็
เนาะเม โอ้ยเอาน้ำมาก็ได้ สิหิวมันไปกระตุกกระบอก
เขาต้องซื้อตู้เย็นไปแล้วเขาไปเขาสิไฟ
ได้เลยได้เลยนี่แหละนี่แหละนึกว่าเอามา
เต็มนี่ที่พ่อกิน
เนาะ
ไปแม่ไปเอาน้ำในตู้เย็นนะ ไป ไปไขตู้เย็นไป ไปไขตู้เย็นนะเป็นบ่ไขตู้เย็นนะ
เชยรถมาบูเรื่อง
จักเป็นอหย่างเป็นป่ามเป็นป่ามอันนี้บ่แก้มนี่บ่
มันกินตำหมักถั่วหมูเต้านี่
แดงเป็นป่ามเป็นป่ามเดียว
เฮ็ดห้องตายไป หากิน
กินแต่หมักถั่ว เบิ่งไปเอาน้ำเย็นก่อน ก็
ไปโหลดจอด ไปบอกเอามา
ไม่รู้ ดูด้วย
ทิชชู่เจ้าก็สิใช้อ่ะ
ไม่รู้ ดูด้วย
เดี๋ยวกินแต่ของกิน เขาเราไม่ได้กินได้เขาฮะ แม่นกินแต่ของกิน มานี่ก็ได้ ไปใช้พื้นที่เด้อแบบนี้ ฮ้อน ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ก็ล่าเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนแห้ง
E
โอเคบาย
E E
บ๊ายบาย
D.